สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิงสวนข่าจะเป็นพันธุ์ข่าเหลือง กำลังพี่น้องเฮากำลังสนใจเลยตอนนี้ มีแต่คนอยากปลูกเนาะ แต่ว่า ต้นพันธุ์ก็หายากยากพี่น้อง มื้อนี้บังเอิญมาพ้อสวนหน้าเพิ่นกำลัง ปลูกเสริม และก็ได้ขายผลผลิตไปนำก็เลยสิมาอัปเดตราคาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำพิกัดสวนนี่ก็สิอยู่บ้านภูค่ำ
บ้านภูคำ
ตำบลภูเงินอำเภอ
กันทรลักษ์
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจ้ะพี่น้อง เป็นสวนของแม่เพ็ญจ้ะไปหาเจ้าของสวนเพิ่น น้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
จ้ะ อันพื้นที่เท่าไหร่จ้าน้าที่ปลูกข่านี่
พื้นที่นี่2 ไร่ค่ะ
2 ไร่
ค่ะ
คือม่วนนี่บ่ทันออกเนาะหมู่แนมเห็นงามๆนี่อายุหลายปานใดน่ะนี่
ค่ะ ตัวนี้ล็อกนี่นี่ปลูกประมาณเดือนเมษาค่ะ
เมษาปี63เนาะ
ค่ะเมษานี่ล่ะ
เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา6 เดือนเนาะ
ค่ะ
เริ่มได้เอาออกแล้วบ่จ้ะผลผลิต
ก็เริ่มเอาไปออกไปเรื่อยๆเพราะว่าสิเอาออกให้หมดเลยรวดเดียว
โอ
ก็สิปลูกอย่างอื่นพร้อมกันสินะคะ
้ จ้ะ ก็คือฝั่งนี่
ฝั่งนี้ปลูกกุมภา
กุมภา
ค่ะ
เอาออกไปนี่พื้นที่ถึง2 งานบ่น่ะ
ก็ประมาณค่ะ
ประมาณ2 งานในร่องทุเรียนเนาะ
เพราะว่า มันปลูกในป่าทุเรียนมันก็รวมๆแล้วก็สิอยู่ค่าประมาณ3 งานค่ะ
จ้าจ้ะ
เพราะว่าบ่ได้ปลูกมันบ่ได้เต็มพื้นที่นะคะ
โอ้
อยู่ประมาณ3 งานนี่แหละ3 งานเศษ
พื้นที่ซ้ำนี่ขายผลผลิตได้หลายปานใดน่ะ
ก็
จักกิโล ได้จดไว้บ่
ได้ร้อย ได้ไปละ100 กว่าถุง
100 กว่าถุงถุงละ10
ค่ะ
โลบ่น่ะ
จ้ะ
ตันอยู่เนาะ
จ้ะ
ตันกว่า
ตัน
ตันกว่าโลละจักบาทน่ะราคามัน
ช่วงวังมีราคาวังหันนี่ ถุงละ500นั่นก็ได้ประมาณ ก็เพราะว่ามันบ่ทันขึ้นสีเนาะมันได้ 5 เดือน5
จ้ะ
เดือนบ่ทันขึ้นสีก็เลยหยุดไว้ก่อน
โอ
พอหยุด้ปุ๊บราคาก็มาลงเหลืออยู่450ก็เลยได้เฮ็ดเลยบาด
จ้ะ
อย่ามันลงอีกนะ
โอ้
<laughs> ก็เลยได้เฮ็ด
ก็สิได้ราคาโลละ50อยู่ครึ่งหนึงแม่นบ่น่ะประมาณ
จ้าประมาณนั้นประมาณนั้น
500 กว่าโลเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
พี่น้องก็คูณเอาเองเด้อจ้ะเด้อ เงิน3
<laughs>
งานนี่ประมาณ4-5 หมื่นบ่น่ะ
ได้ไปละประมาณเกือบ70,000
เกือบ70,000
ค่ะ
ม่วนนี่ก็ยังบ่ทันเอาออกเนาะ
ค่ะ
โอ้ เฮ็ดมาโดนแล้วบ่น่ะสวนข่านี่
ก็ เพิ่งมาเริ่มปลูกวังกุมภานี่ล่ะค่ะตะกี้ก็ปลูกแต่ข้าวโพดปลูกข้าวโพดยามใดก็ขาดทุนขาดทุน
โอ้
ก็เลยว่ามาหันลองก็ ไปหาพันธุ์ข่าก็บ่ได้หลายดอกได้นำพี่นำน้องมาเล็กๆน้อยๆก็มาปลูกไว้เทื่อละ ซื้อพันธุ์นำเพิ่นหมด200ก็มาปลูกเอาพันธุ์
โอ้ พันเบิดแค่200
ค่ะตอนนั้นมันถูก
ตอนนั้นมันถูก
ค่ะก็เลยมาปลูกเอาพันธุ์อยู่ประมาณ ได้30 กว่าหลุมนี่ละมาขยายออกค่ะมาขยายออกก็เลยปลูกฝั่งนั้นฝั่งนั้นบัดนี้ก็เลยมาขยายให้เต็มพื้นที่ฝั่งนี้บัดนี้
30 กว่าหลุม จ้ะ
ก็เลยได้พันธุ์ต่อๆไป ก็ว่าคันสิซื้อพันธุ์ของเขามันก็สิแพงเพราะว่า ยามนี้มันจั่งใดมันก็เบิ่งราคามันแล้วสู้บ่ไหวดอก พันธุ์น่ะไผซื้อพันธุ์ยามนี้บ่ไหว <laughs> หลุบ
ขนาดเพิ่นขายส่งตลาดเพิ่นยังขายแพงเนาะน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ยังมีราคาว่าซั่นซะเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าขายเป็นต้นพันธุ์ก็
มันก็แพงอยู่
แพงคือเก่า
ค่ะ
ฝั่งนั้นคือน้าขยายไว้นั่นแนมเห็นน้อยๆนี่อายุโดนแล้วบ่จ๊ะนี่
ลง เมืองสิงหา
สิงหา
ค่ะ
จักเดือนมันได้เก็บผลผลิตน่ะ
คันเฮาเต็มที่ คันเฮาอยากเฮ็ดเร็วประมาณ 6 เดือน
6 เดือนก็
6 เดือนเขาเริ่มเฮ็ดได้ค่ะ
ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
คำว่าขึ้นสีนี่หมายถึงจั่งใดน่ะ
อยากให้มันสีเหลืองแหน่จักหน่อยสี
โอ้
นี่หัวมันจะออกสีเหลือง
จ้ะ
ผิวมันนะ
อ๋อ
ถ้ากว่านั้นถ้า 5 เดือน ผิวมันยังสีมันยังจืดอยู่นะ
มันยังอ่อนอยู่อ่อนแห้งเนาะ
ค่ะแม่นมันก็บ่งามปานใด
มันก็บ่งาม
ค่ะ
กะบาดนี้วิธีปลูกของน้านี่ระยะห่างต่อต้นต่อแถวนี่จั่งใดน่ะ
ก็ประมาณ70 คูณ70ก็ได้แล้วแต่ผู้สิมักห่างมักอันนี้แล้วแต่ค่ะ
บ่ นี่คือเหงาหนึ่งเนาะน่ะได้จักกิโลนี่
ค่ะ ตัวนี้มันเหงาบ่ค่อยใหญ่เป็นตัวนี้ประมาณ3เหงานี่ตัว10โล
สามเหงา10 โล
จ้ะบางเทื่อก็3เหงา10โลบางเทื่อก็2ก็แล้วแต่เหงาน้อยเหงาใหญ่
นี่ถือว่าน้อยบ่น่ะนี่
ค่ะ
ป้าพี่น้อง <laughs> น้อยๆนี่สามเหงาต่อ10 โลแม่นบ่
ค่ะ ประมาณเกือบ3เหงานี่ละ2เหงากว่าๆนี่ละบ่ถึง3เต็มส่ำนี้ประมาณนี้
10 โลนี่คือถุงหนึ่งเนาะน่ะเนาะ
ค่ะแม่น
450บ่จ้ะ
ค่ะช่วงนี้ 450 ค่ะ
ช่วงนี้เด้อพี่น้องราคาช่วงนี้คือว่ามันบ่ตายโตและกะ บ่แม่นการขายฝันเพื่อให้พี่น้องเฮาอยากเฮ็ดนำเนาะน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็คือเว้าราคาช่วงนี้นะจ้ะเพราะว่าของทุกอย่างมันขึ้นลงตามกลไกตลาดเด้อพี่น้องเด้อวงเล็บไว้ก่อน
ค่ะ
ก็คือค่านี้ มันก็ถือว่าเฮ็ดยากบ่น่ะ
ก็มันก็ขึ้นอยู่นำว่าเฮาดินเฮามันจะเป็นกรดเป็นหยังบ่นี่ค่ะ
บ่
ค่ะ
โอ้
บางคนก็ แล้วแต่ผู้สิขยันซื้อปูนขาวเฮาปลูกแล้วเฮาปูนขาวมาห้อยเลยก็ได้
ห้อยเทิงๆบ่น่ะ
แม่นเอาปูนขาวใส่
เฮาได้ไถก่อนบ่เฮือเฮาขุดปลูก
ไถเพราะว่าที่แรกนี่ไถ เพราะว่าไถปลูกข้าวโพดแล้วครั้งหนึ่ง บัดนี้ข้าวโพดมันเกิดบ่ดี
จ้ะ
เกิดบ่ดีเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็เลยฉีดยาฆ่าก็ปกติก็จะบ่ฉีดยาฆ่าหญ้า
อืม
ก็เลย ผู้น่ะเอายาฆ่าหญ้าคันสิฆ่าถิ่มก็เอายาฆ่าหญ้ามาฉีดใส่ซะเพิ่นน่ะก็เลยฉีด
เออ
ก็เลยตัดสินใจไปเอาข่าเจ้าของที่ปลูกไว้มาขยาย
อืม
เลยตัดสินใจใส่ข่าเลย
จ้ะ
ก็เลยว่าเออสิลองเบิ่งลูกชายก็ว่าอย่าปลูกเถาะสิปลูกเฮ็ดหยังข่าเพิ่นน่ะ
อื
<laughs> โอ้ยสิปลูกไม่ปลูกข้าวโพดยามใดก็ลูบ
ม จ้ะ
มีแต่ขาดทุน
โอ้
หมู่เขาได้แต่ว่าเจ้าของบ่เคยได้นำข้าวโพดจักเทื่อ
เป็นนำดวงบ่น่ะ <laughs>
แม่น <laughs> ก็เลยว่าหันมาใส่เบิ่งก็เลยว่า
เออบัดดวงมาถือกันกับข่าเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นก็เลยว่า
โอ้ยใครอยู่ปลูกเนาะ
<laughs> แต่กี้ก็ลง
ใช้เวลาบ่ถึงปีซ้ำ
ก่อนสิปลูกทุเรียนแต่กี้นี่ก็ลงตะไคร้น่ะเต็มป่านี่
จ้ะ
ก็ลงตะไคร้
เป็นจั่งใดน่ะอะตะไคร้นี่
ลงตะไคร้ปีนั้นก็จงเอาไว้ผู้เขามาจองแนวมาจองพันธุ์เนาะ
อืม
จองพันธุ์ในเด้อเพิ่นก็ว่ามันเป็นตะไคร้ของ พันธุ์เกษตรไต้หวัน
โอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้ใดมาขอก็แบ่งไปจักผู้ใดเขาสิเอาไปในเมื่อก็บ่ฮู้ก็บ่ได้ถามว่ายังบ่
้ อืม
ก็เลยว่าเอามาปลูกตอนนั้นนั่นได้ ตอนนั้นถุงมัน90 บาท
ถุงจักกิโลน่ะ
ถุง5 โล
5 โล
แม่น
โลละ
ปีนั้นมันมีราคามันบูมเนี่ยก็เลยได้
8 บาท
ขายบ่หมดผู้นั้นก็ว่าแนวผู้นี้ก็ว่าแนวนี้เด้อเอาไว้ให้แน่สิมาเอานำ
9บาท อืม จ้ะ
ก็จงไว้ประมาณ2 งาน ขายเหลือจะขายขายปีนั้นได้เงิน180,000
อืม อืม เฉพาะขายตะไคร้บ่น่ะ
แม่น
พื้นที่จักไร่นี่
ก็ แค่ทั้งหมดนี่2 ไร่
โอ
ก็ป้ลูกเต็มปีนั้นบ่ทันได้ลงทุเรียนลงหยัง
โอ้ปลูกเต็ม2 ไร่ได้เงิน180,000
จ้ะ
หักค่าต้นทุนแล้วบ่น่ะนี่
ก็ บ่ทันได้หักได้หยังออกรวมทั้งคนงานจ้างคนงานมาเฮ็ด
โอ้
ก่อนมัน
เหลือกำไรแสนบ่น่ะ
ก็อยู่ประมาณนั้น
ช่วงมีราคาเนาะ
แม่นเพราะว่าช่วงนั้น
วงเล็บช่วงมีราคาเด้อพี่น้องเด้อโลละ
<laughs> ช่วงนั้นมันมีช่วงมัน
5 กิโลมัน90 บาทเนาะ
แม่น จ้ะ
จ้ะนี่คือเว้าความเป็นจริงเนาะเว้าความเป็นจริงให้กันฟัง
แม่น <laughs> ก็เลยหันออกจากอันป่าตะไคร้ป่ามันบ่อยากปลูกซ้ำเนาะก็มาหันใส่ข้าวโพด
จ้ะ อืม
หันใส่ข้าวโพดไปได้ก็บ่เปลี่ยนไปได้ก็บ่เปลี่ยนปลูกไปจังซั่นล่ะ
อืม
ก็เลยมาตัดสินใจเบิ่งก็น่าสิลองก็เลยไปเอาทุเรียนนี่มาลงก่อนลงมานี่ก็มาปลูกข้าวโพดอีก
เออ
ปลูกข้าวโพดแล้วก็คือเก่า ก็เลยเขามาเขาอันอ้ายเพิ่นน่ะเพิ่นซื้อพันธุ์ข่านำเขาไว้ เอาเนี่ยยันเสียน้ำใจเขาไปจองแนวข่านำเขาไว้200
อืม
แต่เขาสั่งมาให้จักโลก็บ่ฮู้ได้ว่า200เนาะ
จ้ะ
ก็เอามาปลูกเอาซั่นเอามาซั่นสิเอาปลูกไปเอาแนวเขาเลยว่า
อืม
ก็เลยปลูกไว้
ดวง
<laughs> ก็เลยได้ขยายมาเรื่อยๆจ้ะ
อืม ก็เลยได้ขยายมาเรื่อยๆ อันนี้คือน้าจงไว้ขยายพันธุ์ต่อบ่จ้ะหรือสิขายบ่นี่
บ่ค่ะเพิ่นคือนี่เพิ่นลูกค้าเพิ่นขึ้นไปมื้อวานนี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นขายบ่ทันหมดคันหมดก็คือมื้ออื่นเช้าเพิ่นโทรสั่งอีก
จ้ะโอ้นี่คือขายให้แม่ค้าเพิ่นมารับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะแม่ค้าวารินเพิ่นมาเอาฮอดที่เลยค่ะ
ค่ะ วารินไปโละส่งเจริญศรี
แม่นค่ะ
อืมแม่ค้าจากอำเภอวารินจังหวัดอุบลหมดละพี่น้อง
ค่ะ
อยากให้น้าแนะนำแหน่ ว่าปลูกยากปลูกง่ายส่ำใดสำหรับน้านะจ้ะความคิดของน้านี่
ก็ว่ายากก็บ่ยากก็ว่าง่ายก็บ่ง่ายเพราะว่า คือ ผู้ลางคนเขาก็สิซักร่องเขาก็สิเคลียร์เคลียร์เคลียร์ถมเขาง่ายเนาะ
เออ
แต่นี่เนี่ยเนื้อที่มันไถปลูกข้าวโพดแล้วก็จำเป็นก็ได้ขุดหลุมขุดหยังไว้ ปลูกก็บ่ได้จ้างคนงานปลูกไปเรื่อยๆแม่นขุดหลุมทิ้งไว้ก็ค่อยไปขุดพันธุ์มาขยายขยายปลูกปลูกไปเรื่อยๆไป
โอ้เฮ็ดเองแม่นบ่น้าอืม จ้ะ
ตามขยเยอะมันซะตัว
อืมๆคือว่าบ่ได้เอาหยังรองพื้นเนาะ
บ่จ้ะ
บาดนี้ปลูกแล้วเลยบ่เฮาจั่งเอาปูนขาวโรยหรือว่าถ้าให้มันติดก่อน
ติดก่อนเฮาก็คือเฮาอยากให้ดินเฮาปูนขาวนี่มันสิปรับสภาพดินเฮา
จ้ะ
ก็ไปซื้อ ปกติน่ะเขาก็แนะนำให้ซื้อเป็นกระสอบเป็นกระสอบหนึ่งประมาณ100 กว่าบาทแต่ว่าตัวนี้มันก็บ่เฮาก็ใส่ไปพอส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้นะ
จ้ะ อืม
ปูนขาวนี่มันสิปรับหน้าดินเฮาบ่ให้ดินเฮาแก่น
โอ้
ก็ใส่ไปเนี่ยใส่ไป บาดนี้ก็ใส่ปุ๋ยนั่นอย่าไปเน้นเคมี บ่ได้เน้นเคมี
อืม ใส่ปุ๋ยหยังน่ะ
ปุ๋ยไอ้ ปุ๋ยชีวภาพพวกไอ้นะล็อกสยามนี่
บ่สอบละแพงบ่น่ะ
ดีของเขาอยู่ สอบหนึ่งก็600กว่าบาท
แพงอยู่เนาะ
แม่น ก็เอามาผสมปุ๋ยเคมีเฮาแหน่
นิดหน่อยเนาะ
จ้ะ
โอ้เพิ่นบ่มักเคมีแม่นบ่น่ะ
ก็ แล้วต้นทุนเฮามันน้อยเนาะก็จะเป็นก็ต้องหาเอา
จ้ะ
เพราะว่าหามาใส่คือแบบว่าเอาปุ๋ยตัวนี้มาเฮาก็ได้ใส่ทุเรียนเฮาหยังนำแหน่จั่งซี้นะ
โอ
เพราะว่าทุเรียนเฮาก็ได้ใส่แต่ปุ๋ยหม้อนี้
้ ปุ๋ยชีวภาพนี่
แม่น เพราะว่าบ่ได้เน้นเคมีเลยนะ
จ้ะถ้ากะสมเคมีหน่อยๆแม่นบ่
คือปลูกแล้ว หมู่เพิ่นสิฉีดยาฆ่าหญ้าก็ช่างแต่สวนนี่บ่ฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดแต่ที่ว่าบ่ฉีดก็ฉีดแต่ที่แรกฉีดยาฆ่าหญ้าเหี่ยวหมูตั้งแต่บ่ทันลงพื้น
โอ
เพราะว่าหญ้าเหี่ยวหมูมันหลายเฮาต้องปราบก่อนพวกนี้
้ จ้ะ
บัดนี้ ปลูกไปแล้วมีแต่ถางเอา สับเอาจ้างคนมาตัดหญ้าเอา
ว่างหันก็เราเอาหุ่นอยู่เด้อพี่น้องตัดหญ้าอยู่ฝั่งนั้นก็เลยเอิ้นเลาขึ้นมาฝั่งนี้ <laughs> พาเรามาเบิ่งข่า ก็รายได้ก็ถือว่าดีเนาะน่ะเนาะก็
ค่ะ แม่น
ถือช่วงมันมีราคาคือว่าหั่นล่ะพี่น้อง
จ้ะ
ถ้าช่วงบ่มีราคานี่ ช่วงที่ว่าซื้อมาถูกๆนั่นโลจักบาทน่ะ
ช่วงนั้นมันสิ10กว่าบาทนี่ล่ะ
20 บาทบ่ 10กว่าบาทเนาะ
จ้ะปีนั้นมันถูกแรง
ถูกแฮง
แม่น
ถ้าของมันหลายก็คือว่าล่ะเนาะขึ้นอยู่ตามกลไกตลาด
แม่น
มันมีโรคมีหยังนำบ่น่ะนี่สวนของน้าเฮ็ดนี่
ตัวนี้ว่า คันมันเป็นมันก็อยู่ในเฮาสิแนมเบิ่งรู้อยู่ดอกกอมันสิเหลืองๆตั้งแต่เราก็ฟ้าวเอาออกย้านมันยุบสิเราฟ้าวเอาออกเลยนะ
บ่ โอ้ขุดเลย
จ้ะ
บาดนี้เวลาขุดขายนี่
ที่มันเป็นจั่งซี้นี่ ที่ยอดมันยุบจั่งซี้นี่คือหนอนเจาะ
บ่น่าจั่งซี้บ่
แม่นแม่นก็บ่ได้ฉีดยาว่ามันใหญ่แล้วเลยบ่ฉีดก็เจาะก็เจาะไป
โอ้นี่เด้อพี่น้อง จ้ะ
แต่ว่าส่วนคันเจาะคันหนอนลงจั่งซี้น่ะไข่มันสิบ่ข่าเฮามันบ่มีน้ำหนักเพราะว่ามันบ่มีน้ำเลี้ยงแม่นบ่ มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงเพราะว่าคันผู้ใดเขาขยันเขาก็ฉีดยาอยู่อันนี้ว่ามันได้เก็บเกี่ยวเราก็เลยบ่อยากฉีดนะ
โอ้ จ้ะนี่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ
ก็เลยปล่อย แม่นก็เลยปล่อย
จ้ะ
ก็สร้างมันเถาะก็เลยว่า
คือ มื้ออื่นนี่ก็ได้ขุดขายอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้ะต่อรอบนี้เฮ็ดได้จักถุงน่ะ
เขาก็สั่งรอบละ20ถุง
20ถุง
จ้ะ
เฮ็ดเองผู้เดียวบ่หรือได้จ้างคนงานนำบ่
ก็ ช่วงนี้มาเจ็บแขนก็เลยได้จ้างอ้ายขุดซอย2มื้อนี่ล่ะ
โอ้
แต่กี้ก็ขุดเอง
จ้ะ ก็ขยายค่อยๆขยายไปพี่น้อง
แม่น จ้ะ
ก็อยากให้แนะนำแหน่อันสำหรับผู้ที่อยากปลูกใหม่เฮ็ดจั่งใดดีควรซื้อมาหลายๆหรือว่าค่อยขยายเอาคือน้า
ก็ <laughs> ตัวนี้ก็แล้วแต่ต้นทุน
แล้วแต่ต้นทุนเนาะ
<laughs> ค่ะ
จ้ะ
ต้นทุนหลายก็อยากก็ซื้อมันก็เบิดหลายอยู่
เบิดหลาย
แม่น
อุ้ยต่อไร่นี่เบิดหลายเติบเด้อพี่น้อง
แม่นเบิดหลาย
จ้ะ ถ้าช่วงค่ามีราคานี่แพงอีหลี
เพราะว่ามันแพง เฮาก็ไปซื้อเอามันก็ไปขยายได้จักงานสองงานนี่เฮาก็ขยายได้หลายบาดนี้
ต่อเนาะ
แม่น
บาดนี้น่ะสวนหนูที่ปลูกใหม่นั่นมันตายมันเกิดจากสาเหตุหยังน่ะพอสิรู้บ่
ตัวนี้สงสัยดินเป็นกรด
บ่
ค่ะ
ต้องเอาปูนขาวไปโรยก่อนเนาะ
แม่นลองเบิ่ง
จ้ะ
เอาปูนขาวเฮานี่โรย
ต่อหลุมนี่หลายบ่น่ะ2-3 กรัมบ่
ซั้นเราก็หว่านเลย
หว่านเลย
แม่นหว่านในอันนี้มันเลย้
โอ จ้ะเฮ็ดให้ดินมันบ่แจบเนาะ
เราต้องหว่าน แม่น เขาเอิ้นว่าดินกรดดินเปรี้ยว
จ้ะสิแม่นอยู่ดอก
เราต้องเอาปูนขาว
ลังลอกมันก็สิเกิดงามนั่นน่ะลังลอกสิตายเป็นเบิดเลยเดะ
แม่น นั่นล่ะ เราต้องหว่านปูนขาว
จ้ะ
ว่าดินมันสิแจบ เขาเอิ้นดินเปรี้ยว ดินเป็นกรดจั่งซี้นะ
บาดใหญ่ปานใดน่ะ เฮาเริ่มให้ปุ๋ย
กะ
ส่ำนี้
ส่ำนี้ก็เริ่มให้ได้แล้ว
มาเบิ่งทางนี้ก่อน ค่ะ พี่น้อง
ส่ำนี้ก็เริ่ม เฮาก็เริ่มหยอดปุ๋ยได้แล้วส่ำนี้
นี่เรายังบ่ทันตัดหญ้า มาเบิ่งตัวตัดหญ้าแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ปลูกช่วงไหนก่อนน่ะนี่
สิงหาค่ะ
สิงหาเนาะ
ค่ะ
สิงหา กันยา ตุลา 2 เดือนเองเนาะ
ค่ะ
2 เดือนก็เริ่มให้ปุ๋ยแล้วพี่น้อง
เริ่ม ก็สิเป็น เอาว่า เอาหญ้าออกแล้วนี่ก็ว่าสิเริ่มให้ปุ๋ยเพิ่น
โอ้ ต้องเอาหญ้าออกก่อนเนาะ
ค่ะ เอาหญ้าออกแล้วกับบัดนี้ก็เลยว่าสิลอง ก็สิไปเอายามาฉีดเบิ่ง เพราะว่าหนอนเริ่มเจาะกอมัน
โอ้
ก็เลย
นี่ฮู้เลยบ่น่านี่ แนวนี้บ่
แม่นค่ะ นี่ล่ะเพิ่นเจาะแล้วนี่
โอ้
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่
จ้ะ นี่ต้องจัดการเนาะ
นี่ ก็ว่าเอาหญ้าออกแล้วจั่งสิจัดการเพิ่น
กะไปปรึกษานำร้านเกษตรแม่นบ่น่ะ
ค่ะ
เรื่องยา
แม่น
จ้ะ เด็ดไปให้เพิ่นเบิ่งแม่นบ่ ก็ได้
ไปบอกเพิ่นว่าหนอนเจาะ
อาการ
ลำข่า แม่น
โอ้ เพิ่นก็สิจัดให้ ค่ะ พี่น้อง กะซั้นเฮาก็สิบ่ได้ผลผลิต นี่คือเว้าความจริงแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> กะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งป่าข่าทางศรีสะเกษจ้ะพี่น้อง น้าบ่ได้ขายต้นพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ
บ่จ้ะ
จ้ะ มันก็ยังบ่หลายพี่น้อง นี่ยังแค่นี้ล่ะ เราก็สิขุดขายไปเรื่อยๆ แล้วก็จ่งไว้ปลูกเจ้าของนำแน่
แม่นจ่งไว้ลูกชายนำ
จ้ะ
เพราะว่าลูกชายมาเบิ่งว่าย่านหมด <laughs> ลูกชายก็ปลูกคือกัน
จ้ะ เดี๋ยวก็สิเลาะพาพี่น้องเฮาเลาะไปเรื่อยๆล่ะ ถ้าเพื่อเห็นสวนใหญ่ๆเพิ่นขายต้นพันธุ์เนาะ
ค่ะ
จ้ะ คลิปนี้ขอบคุณน้าแม่เพ็ญหลายๆจ้ะ
ค่ะ
ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมแปลงจ้ะ เด้อพี่น้อง พื้นที่ 3 งานขายได้ 70,000 เนาะน้าเนาะ
ค่ะ
70,000 กว่าๆ กะไคกว่าเฮ็ดข้าวโพดอยู่ละลุบใส่นำข้าวโพดพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดหยังกะเสี่ยงดวงคือกันล่ะ ขึ้นอยู่ตามกลไกตลาดเด้อจ้ะเด้อ คือราคาช่วงนี้กะถือว่าดี กะพอได้ใช้จ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า